สวัสดีค่ะโค้ชนกนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้นะคะมีความยินดีอย่างมากเลยที่จะเอาเคล็ดลับในการดูแลหุ่นและรูปร่างนะคะ ให้สวยเป๊ะหุ่นดีอยู่ตลอดเวลานะคะ มีเคล็ดลับอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนะคะข้อ1นะคะ เรื่องของอาหารนะคะโค้ชนกเลือกอาหารยังไงนะคะ ง่ายๆเลยก็คือให้เราคำนึงถึงอาหารที่เราจะทานในแต่ละมื้อค่ะ ว่ามีประโยชน์กับโทษอะไรเยอะกว่ากัน คิดง่ายๆแค่นี้ค่ะ ถ้ากินแล้วมีประโยชน์นะคะ ก็ทานไปได้เลย และที่สำคัญต้องทานในปริมาณที่ตัวเองแค่อิ่มเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าทานตามใจปากนะคะโอเค ข้อต่อไปเลยนั่นก็คือข้อ 2 นะ ข้อ 2 เรื่องอะไรนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของน้ำเนาะ น้ำมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วเราต้องดื่มน้ำให้มากพอกับร่างกายต้องการ ซึ่งเคล็ดลับของโค้ชนกก็คือการดื่มน้ำให้เท่ากับร่างกายต้องการนั่นเอง โดยคำนวณง่าย ๆเลยนะคะ นั่นก็คือเอาน้ำหนักทั้งหมดนะคะของร่างกายเรานะคะ หารด้วย 20 นะคะ ก็จะรู้เลยว่าเราต้องควรดื่มน้ำวันละกี่ลิตรนั่นเองนะคะ แล้วจิบตลอดทั้งวันเลยนะคะ อันดับ 3 นะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการขยับเขยื้อนร่างกายหรือการออกกำลังกายนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ไม่ได้บอกว่าต้องออกหนักออกแบบเยอะๆนะคะ แค่เราขยับเขยื้อนร่างกายในแต่ละวันนะคะ ให้ได้มากพออย่างน้อย 10-15 นาทีแค่นี้เองนะคะ แต่ทำทุกวันเนาะเป็นประจำเหมือนกับชีวิตประจำวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วต้องแปรงฟันล้างหน้านั่นเองนะ งั้นถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกๆวันนะคะ รับรองได้ว่าหุ่นดีแน่นอนนะคะ ฝากเคล็ดลับไว้ได้เลยนะคะ 3 ข้อนี้เอาไปทำกันนะ นกทำได้แล้วนะคะ ทุกคนเอาไปทำก็ได้ผลลัพธ์เช่นกันแน่นอนค่ะ ได้ไหมอะ